เอาลงไปเลยครับ หัวปลีขาวๆสวยๆนะครับเนาะโอ้ยปั่นหน้าผู้สาวหัวปลีเพิ่นน่ะคันบ่ได้สดน้ำบ่แม่นแนวเด้คนอีสานบ้านเฮานี่คันกินนั่นมันต้องสดน้ำโก้โก้ สวัสดีครับมื้อนี้สิมาเฮ็ดอ่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนู แกงคั่วหัวปลีสูตรผีปอบบอกนะครับ ผีปอบมาเข้าฝันเมื่อคืนนี่มากระซิบบอกว่าเอาหัวปลีหลายๆอยู่หน้าเป็นหยังบ่เฮ็ดสู่กินแน่ว่าซั่นว่าเฮ็ดแกงคั่วหัวปลีนั่นแม่ว่าซั่นว่าตื่นมาเช้ามากก็เลย ไปเลยครับ จัดให้นะครับเนาะแกงคั่วหัวปลีสูตรผีปอบบอกครับ เอาวัสดุที่ใส่นะครับมื้อนี้ในการเฮ็ดแกงคั่วหัวปลีนะครับ ก็มีปลีซึ่งปอกเปลือกออกนะครับออกแต่ส่วนอ่อนๆมัน แล้วก็หมูสามชั้น กระเทียม พริกแห้งแล้วก็ ชะอมนะครับ แล้วก็ใบชะพลูนะครับเนาะนี่ประมาณนี้นะครับ วัสดุที่เฮาติดเฮ็ดมื้อนี้นะครับเนาะ รอติดตามครับ นี่นะครับตำพริกตำกระเทียมตำหอมใส่น้ำกันแล้วก็ตามด้วยกะปินะครับเนาะ ซอยหมูสามชั้นนะครับเนาะ ซอยหมูสามชั้นนะครับ เป็นชิ้นพองามนะครับเนาะ ครับตอนแรกนะครับเขาต้องเอาอัน ลวกปีก่อนเด้ เพื่อบ่ให้มันดำนะครับขันบ่ลวกนี่มันสิดำ อ่าหั่นปีเรียบร้อยแล้วครับต้องลวกก็ได้สูตรพี่ปอบบวกเนี่ย มันต้องเฮ็ดให้ถูกสูตรเด้มันจังสิแซ่บขันบ่ถูกสูตรมันบ่แซ่บเด้ ครับพ่อพ่อเฮาลวกได้ที่แล้วเฮาก็มาน็อกน้ำนะครับนี่เขาเรียกว่าน็อกน้ำเนี่ยน็อกน้ำเย็น เขาก็มาน็อกน้ำนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเขาตักขึ้นมาจากร้อนๆนะครับ อันนี้คือน้ำเย็นนะครับ เขาก็ตักมาน็อกน้ำ เนี่ย สีสันสวยงามมาก ตอนแรกใส่น้ำมันกันนะครับเราตั้งกระทะใส่น้ำมันไปเล็กน้อย ให้น้ำมันมันห่อนกันนะครับเนาะ ตอนนี้เขาสิผัดเครื่องก่อนดิ อ่าเราเริ่มผัดเครื่องแล้วนะครับเอาเครื่องลงแล้ว ผัดเครื่องให้หอมก่อน เพราะว่าพี่ปอบมักหอม หอมหอมเด้อว่าสันมา มาเข้าฝันเมื่อคืน เออก็เลยว่าจังซี่ เริ่มหอมแล้วนะครับเนาะโอ้ยค่ะมันหอมเข้ากล้องได้นะ หอมได้ที่แล้วนะครับเนาะบัดนี้เอาหมูใส่บัดนี้หมูสามชั้นลงไปเลย โอ้หอมหอมหอมแห้ง หมูสามชั้นลงไปนะครับ นะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับโอ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว อุ้ยสีสันครับ สีสันนะ เอาน้ำล้างครกลงไปครับ น้ำล้างครกกระถิมเมื่อไหร่ดิ น้ำล้างครกกระถิมเมื่อไหร่นะครับเนาะ เนี่ย อู้สีสันไหม งามแท้ หอม กลิ่นหอมยั่วยวนใจ ปล่อยให้เนื้อสุกจักหน่อยนะครับเนาะ แล้วก็รอให้น้ำ เดือดจักหน่อยนะครับเนาะ เติมน้ำลงไปพ่อพ่อเบาะนะครับพอดี พอได้สดน้ำนะ คันบ่ได้สดน้ำบ่เป็นแนวเด้คนอีสานบ้านเฮาเนี่ย คันกินนั่นมันต้องสดน้ำโกโกก มันจังได้อารมณ์ตัวได้ฟีล ครับน้ำ เริ่มอุ่นๆขึ้นมาแล้วนะครับเนาะหลังจากใส่น้ำลงไปแล้วครับเขาจะเริ่มปรุงนะครับตอนแรกก็ใส่ผักชีชู่ละอันดับแรก ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ขาดบ่ได้ดิ แล้วก็รสดีลงไปนะครับเนาะ โอ้พอประมาณ แล้วก็น้ำปลาร้านะครับขาดบ่ได้อีดีเด้เนี่ย ขาดบ่ได้เลยคนอีสานเฮาเนี่ย ยิ่งสูตรพริกปอบบอกนี่ขาดน้ำปลาร้าบ่ได้เลยนี่ เรามักตัว เรามักกิน คันคันเราบ่ได้ถือกินปลาร้าโอ้ยเราสิว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นสูตรตัวท่านว่า เราต้องใส่ น้ำปลาร้าลงไปแล้วก็ใส่น้ำน้ำปลาลงไปนะครับเนาะเติมลงไป โอ้หอมหอมแห้ง แล้วก็ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงนะครับเนาะใส่น้ำตาลอีกนิดนึงเพิ่มรสชาติเข้าไปอีก อู้เราว่าหอมห่วยห่วยอยู่ แล้วก็รอสักครู่ครับ แกงคั่วหัวปีสูตรพริกปอบบอกนี่ขาดบ่ได้อีหลีนะครับเนาะที่บอกเคล็ดลับนิดนึง ก็คือปลาร้านะครับ แล้วก็ มะเขือเทศนะครับเนาะ ต้องใส่ดิคันบ่ใส่กับพิษสูตรอีกละ ครบสูตรแล้วครับ รอให้ น้ำเดือดแล้วก็รอใส่ พระเอกลงไปนะครับเนาะ พระเอกเข้าก็คือหัวปลี สักครู่ครับ ครับเดือดได้ที่แล้วนะครับเนาะบาดนี้เอาพระเอกเข้าล่องบาดเนี่ย อ่าก็คือหัวปลีนะครับที่เข้าอ่าต้มน้ำห้อนไว้เมื่อกี้นะลวกน้ำห้อนไว้เมื่อกี้เนี่ยนะครับเนาะ เอาลงไปเลยครับหัวปลีขาวๆสวยๆนะครับเนาะโอ้ยปั่นหน้าผู้สาวหัวปลีเพิ่นน่ะ ปีหันเพิ่น ผู้ดัก โอ้ย คน เอาน้ำลายไหลแล้วบัดอ่ะ น้ำลายไหลแล้วน้ำลายไหลแล้ว มีพระเอกเราก็ต้องมีพระรองเลยครับ การเฮ็ดเนี่ยอันหัวปลีเฮานี่คือเป็นพระเอกเด้ เอ่อเพื่อนพระเอกก็คือหมูสามชั้นนะครับ เป็นเพื่อนพระเอก แต่ว่าพระรองอีกก็คือ ชะอมนะครับเนาะ แล้วก็ ชะพลู ชะพลูก็คือผักอีเลิศบ้านเฮานี่แหละ เขาต้องใส่นะครับขันบ่ใส่ก็เสียรสชาติ ผิดรสชาติคือผิดสูตรรู้ไหม อ่ามันมันก็สิว่าแม่น แกงคั่วหัวปลีใส่หมูสามชั้นสูตรผีปอบบอกมันสิบ่แม่นสูตรนี้เลยขันบ่ใส่พวกนี้ นะครับ สุดท้ายนะครับพ่อได้ที่ตัวอย่างตัวแนวแล้วนะครับใส่พะลองลงไปก็คือ ชะอมนะครับเนาะชะอมหั่นแล้วก็ ชะพลูนะครับหรือผักอีเลิศนี่นะใส่ลงไปสุดท้ายนะครับ ใส่ลงไปสุดท้ายเลยอุ้ย หอมหอม ใครได้ชิมรับรองว่าจะติดใจ มื้อนี้เผยสูตรเลย สูตรผีปอบบอกเนี่ยบ่อ่ำบ่อึ่งเลยมื้อนี้ ว่าเฮ็ดแบบใดอ่ะ เบิ่งสีสันเอาเลยครับ โอ้ยมันเป็นตาแซ่บส่ำใดเบิ่งสีสันเอา เสร็จเรียบร้อยครับ ไปชิมกัน ว่ารสชาติจะแซ่บ ถึงใจ ขนาดใด แทนแทน เสร็จแล้วครับเมนูแกงคั่วหัวปลีใส่หมูสามชั้น สูตรผีปอบบอก ลองชิมรสชาติเบิ่งครับ เว้ย พูดนะครับ พูดนะ เป็นตาแซ่บอ่ะชิมรสชาติเบิ่ง ครับคำใหญ่ อืม ต้องกินเลยครับ กับเขาด้วย กับเขาครับกับเขา พูดอะตอนหมูสามชั้นเนี่ย มันธรรมดาเลย พูดอะ หวานอยู่ อืม อืม ครับครับครับ ครับอืม อืม นะครับ
ในใจคิดอะไร หายไปเลยนะ
ครับ
แม่หรือฟังปุ๊บสมาธิมาอะไรเงี้ย ก็มีสมาธิกับตัวเองมากขึ้น เอออยู่กับตัวเองได้เลย
อืม
นี่ก็จะลองดูว่าถ้าไป
อืมเดี๋ยวนะครับ
นะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะว่าเออเขาจะ
ข้าวขาเทวดายงยงเลย
ระบายอย่าง
ป้าตัวกันยัน
ประมาณ
ขึ้นอยากกินก็รอกกระเดียอะไรไหม สมอยากครับสมอยาก
ตั้งแต่ตอนเล็กๆ
อืม เยี่ยม จริงจริง แกงคั่ว หัวปลีสูตรผีปอบบอก นี่ที่นี่ที่เดียวครับ
ความฝันก็ปั้นหนังสือ